สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง SANG YING Pa Rean กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแอนจะพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่องสีสันกันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์กัน ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ Follow ช่องของ SANG YING Pa Rean ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้คุณแอนทำคลิปคำศัพท์ภาษาจีนและภาษาอังกฤษพื้นฐานมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันต่อๆไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ 黄色黄色 สีเหลือง 橙色橙色 สีส้ม 蓝色蓝色 สีฟ้า 紫色紫色 สีม่วง 棕色棕色 สีน้ำตาล 红色红色 สีแดง สีแดงถือว่าเป็นสีมงคลของชาวจีนเลยนะคะ 绿色绿色 สีเขียว คำว่า 绿 ถ้าสังเกตดีๆ พินอิน ตัว U จะมีตานะคะ ก็คือมีจุดสองจุดด้านบนนะคะ ตรงนี้เวลาออกเสียงก็ก้ำกึ่งมีการห่อปากกลมๆด้วยนะคะ 白色白色 สีขาว 黑色黑色 สีดำ สีทอง เป็นสีที่ชาวจีนชื่นชอบเป็นที่สุดเลยนะคะ นอกจากสีแดงก็มีสีทองเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นสีมงคลของชาวจีนนะคะ จินเซอร์ จินเซอร์ สีทองค่ะ ฮุยเซอร์ ฮุยเซอร์ สีเทา 粉红色粉红色สีชมพู ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเป็นการประกอบรวมระหว่างคำว่าเฟินกับคำว่าหงเซอร์ค่ะ หงเซอร์ก็มาจากสีแดงนะคะ เราเอาคำว่าเฟินมารวมกันก็หมายถึงสี สีแดงที่มีความเจือจางลงนะคะ ในที่นี้ก็จะหมายถึงสีชมพูนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณแอนก็ต้องขอฝากคลิปเรื่องสีสันไว้ให้เด็กๆได้ไปอ่านทบทวนเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ ฝากก่อนจากลาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SANG YING Pa Rean เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแอนด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ 再见。